บ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ย240 ตารางเมตรนะครับ แล้วจากหน้าบ้านมาเนี่ยเขาจะถมสูงไล่ไล่ไล่เนินขึ้นมาเรื่อยเลยนะครับ จนมาถึงบริเวณโซนของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีการยกระดับขึ้นไปอีกทีนึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหน้าต่างหรือว่าประตูนะครับ ก็จะเป็นบานไม้สักทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นนะครับ ลวดลายของกระจกนะครับ แล้วก็จะมีของแถมให้เช่นเคยครับ ทั้งแอร์ทั้งพัดลมระบายอากาศนะครับสำหรับใครที่เลือกห้องแรกห้อง2ไม่ทัน ยังมีห้องที่ 3 ไว้สำหรับการสำรองอีกนะครับศาลาอเนกประสงค์เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเลยเทคอนกรีตข้างล่างเอาไว้นะครับ แล้วก็เทพื้นนะครับขัดมันเอาไว้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็มาวางไว้ตรงด้านนี้ วันนี้ครับผมจะพามาชมบ้านพร้อมที่ดินนะครับ ในราคาที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ส่วนจะคุ้มค่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมทั้งหมดโดยละเอียดเลยนะครับ อย่างที่เห็นเบื้องต้นบ้านหลังนี้เลยสีชมพูสดใสสดใสแบบนี้เลยนะครับผมพื้นที่ของแปลงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 10 ไร่นะครับ แล้วก็ 10 ไร่นี้นะครับได้ติดกับถนนลาดยางด้านหน้าด้วยนะครับ ซึ่งถนนด้านหน้านี้นะครับจะเป็นถนนด้านหน้าที่อยู่ทางด้านฝั่งของทิศใต้ปลูกบ้านหันหน้าไปทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับ เพราะว่ามีหลาย ๆ คนเนี่ยอยากได้ลักษณะฮวงจุ้ยแบบนี้อยู่นะครับ แล้วบ้านของเราเองนะครับก็จะอยู่ในเขตของโซนหมู่บ้านด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นทางด้านเนี่ยอันนี้เราก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ใช่ไหมครับแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็ทำการเกษตรนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นปลูกพวกมะม่วงนะครับลำไยมะม่วงหิมพานต์นะครับ อินทผลัมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ทางด้านเนี่ยแปลงที่ดินของเราจะอยู่ตรงแนวเขตต้นไม้ที่เห็นนี้นะครับ แล้วก็ยาวเข้าไปจนถึงตัวบ้านของเรานะครับผมส่วนอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับในเรื่องของแนวเขตบ้านหลังเนี่ยครับเราจะได้ที่ดินที่ติดถนน2เลนแบบนี้นะครับหน้ากว้างเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 60 เมตรเลยทีเดียว ถือว่ากว้างนะครับสำหรับการที่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้เป็นพื้นที่สำหรับการค้าขายหรือว่าการทำธุรกิจนะครับ เพราะว่าเราจะมีพื้นที่ให้รถเข้ามาจอดได้นะครับแปลงที่ดินของเราเนี่ยจะมีแนวเขตแนวเสาอะครับอยู่ด้านหลังต้นไม้ตรงด้านนี้เป็นต้นไปนะครับ อันเนี้ยต้นไม้ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับ กลุ่มเนี่ยจะอยู่ในเขตของพื้นที่ดินของเรานะครับ นี่เลยตรงต้นไม้ต้นนี้จะมีเสาแดงๆอยู่นี่คือแนวเขตของบ้านของเรานะครับ หน้ากว้างมากเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านเนี่ยครับจะเป็นเส้นทางที่ออกไปสู่เส้นถนนหลักนะครับ ตามระยะทางที่เข้ามาจนถึงบ้านของเรานะครับ จะมีเพื่อนบ้านหลายหลังคาเรือนเลย และอย่างที่บอกครับว่าบ้านหลังนี้จะอยู่ในเขตของชุมชน เพื่อนบ้านส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะทำพื้นที่การเกษตรกันนะด้านหน้าบ้านตรงด้านนี้นะครับ เขตโซนก่อนที่จะถึงตัวบ้านของเราเนี่ยเขาจะปลูกสร้างบ้านที่มี ระยะร่นนะครับถอยตัวบ้านเข้าไปนะครับก็พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณสัก2ไร่นะครับโดยที่พื้นที่หน้าบ้านเนี่ยเขาเทหินคลุกเอาไว้นะครับแล้วจากหน้าบ้านมาเนี่ยเขาจะถมสูงไล่ไล่ไล่เนินขึ้นมาเรื่อยเลยนะครับจนมาถึงบริเวณโซนของตัวบ้านเนี่ยก็จะมีการยกระดับขึ้นไปอีกทีนึงนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเดิมเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าอยากอยู่สูงกว่าถนนนะครับมองเผื่ออนาคตว่าถ้าเกิดว่าถนนมีการปรับขยายอะไรเงี้ยบ้านเขาก็จะไม่ได้ดูเตี้ยนะครับผมเนี่ยครับก็จะเป็นเนินสูงขึ้นมาเลยนะครับในส่วนของบริเวณของตัวบ้านนะครับจากด้านหน้ามาจนถึงตัวบ้านเนี่ยก็จะกินพื้นที่อยู่ราวประมาณสัก2ไร่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูทีละส่วนทีละส่วนนะครับทางด้านฝั่งขวามือเนี่ยเป็นตัวบ้านของเรานะครับส่วนทางด้านฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในเรื่องของศาลาอเนกประสงค์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูศาลาอเนกประสงค์ตรงนี้ก่อนนะครับศาลาอเนกประสงค์เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่ามีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีเลยเทคอนกรีตข้างล่างเอาไว้นะครับแล้วก็เทพื้นนะครับขัดมันเอาไว้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะใช้ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็มาวางไว้ตรงด้านนี้มานั่งแพ็คหรือว่าทำความสะอาดกันนะครับหรือจะใช้เป็นลานกิจกรรมหรือรวมไปถึงนะครับงานอดิเรกครับใครที่ชอบงานไม้งานเหล็กนะครับสามารถใช้พื้นที่ตรงด้านนี้ได้เลยเฉพาะพื้นที่ใช้สอยในศาลาอเนกประสงค์นี้นะครับอยู่ราวประมาณ240 ตารางเมตรนะครับส่วนตัวเสานะครับก็จะเป็นเสานะครับที่เทปูนนะครับขึ้นไปรองรับกับตัวหลังคาที่เป็นโครงเหล็กแล้วก็จะมีหลังคาเมทัลชีทนะครับปิดคลุมความร้อนกันความร้อนแล้วก็กันฝนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับพื้นที่ของศาลาอเนกประสงค์นี้นะครับเขาก็จะมีในเรื่องของห้องน้ำห้องท่าไว้ด้วยนะครับไว้ถึง2ห้องนะครับอันนี้ถือว่าถ้าเกิดว่าใครที่จะมาสานต่อแล้วใช้ศาลาอเนกประสงค์ลานนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าแล้วนะครับและสำหรับบ้านหลังนี้นะครับจะเป็นลักษณะของบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดเนี่ย240 ตารางเมตรนะครับตั้งแต่บนหลังคาลงมานะครับก็จะมีส่วนที่ต่อเติมบ้างนะครับส่วนของตัวบ้านเนี่ยจะเป็นในเรื่องของหลังคากระเบื้องนะครับแล้วก็ส่วนที่ต่อเติมด้านหน้ามานะครับที่กันแดดกันฝนเนี่ยก็จะเป็นเมทัลชีตนะครับแล้วก็รวมไปถึงของตัวบ้านนะครับบ้านหลังนี้ครับเขาจะเป็นลักษณะของอิฐบล็อกก่อสร้างตั้งแต่สมัยก่อนนะครับก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงข้างล่างเนี่ยครับจะเป็นพื้นคอนกรีตที่เขาต่อเสาเข็มเอาไว้นะครับผมและบ้านหลังนี้ครับลักษณะของตัวบ้านเนี่ยเขาจะปลูกสร้างแบบลักษณะของการยกพื้นสูงขึ้นมานะครับสูงขึ้นมาเนี่ยอยู่ราวๆประมาณเมตรหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาชอบที่จะลักษณะของอยู่บนบ้านที่มีการยกพื้นเวลาที่ออกมาเดินเล่นนอกบ้านเนี่ยครับมองออกไปโดยรอบเนี่ยเขาก็จะทำให้ดูลักษณะของเป็นบรรยากาศที่โปร่งโล่งนะครับสบาย ข้างหน้าตัวบ้านเนี่ยผมจะชอบในเรื่องของตัว ราวบันไดตั้งแต่ทางขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาทำราวบันไดไว้เนี่ยก็เป็นราวบันไดของสแตนเลสนะครับก็ทั้งสองฝั่งเลยอันนี้ถือว่าเขาใส่ใจในเรื่องรายละเอียดของตัวบ้านมากๆนะครับแล้วก็บริเวณของส่วนหน้าต่างกับตัวประตูบ้านนะครับอันเนี้ยเขาจะทำเป็นลักษณะของใช้วัสดุที่เป็นไม้สักนะครับเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในตัวบ้านกันครับ ผมขออนุญาตนะครับจะไม่ได้ถอดรองเท้านะครับเพราะเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้นะครับณตอนเนี้ยไม่ได้มีผู้อยู่อาศัยแล้ว แล้วก็ข้างในเนี่ยก็อาจจะดูแบบไม่ได้สะอาดมากนักนะครับ แล้วก็ในส่วนของต่างๆของบ้านหลังนี้นะครับณตอนเนี้ยครับเจ้าของเขาเนี่ยครับก็จะไม่ได้ใช้พื้นที่จะมีการปล่อยเช่าพื้นที่ด้านหลังนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะพาชมภายในตัวบ้านทั้งหมดนะครับ ในตัวบ้านทั้งหมดเนี่ยบริเวณด้านโซนแรกเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของห้องโถงนะครับ ซึ่งห้องโถงเนี่ยก็ถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อของแต่ละห้องแต่ละห้อง เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกที่อยู่ทางด้านหน้ากันนะครับ ห้องแรกที่อยู่ทางด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่นะครับ พื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่เกือบเกือบ 20 ตารางเมตรเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ห้องทางด้านฝั่งด้านหน้าเนี่ยครับเขาก็จะออกแบบมาให้มีหน้าต่างถึง 3 ด้านนะครับ ด้านหน้าก็จะอยู่ทางด้านฝั่งหน้าบ้านที่อยู่ทางด้านฝั่งของทิศใต้นะครับ แล้วก็จะปล่อยให้ลมไหลโฟเข้ามานะครับ ระบายออกทางด้านฝั่งทิศตะวันออกและตะวันตกนะครับ ในส่วนของหน้าบ้านนะครับ ผมจะชอบในเรื่องของตัว ลักษณะของหน้าต่างเขาให้เป็นบานที่สูงนะครับ สูงเนี่ยก็จะอยู่ราวประมาณสัก1.20 เมตรนะครับ เวลาที่เราเปิดรับลมมาเนี่ยครับลมก็จะไหลผ่านโฟเข้ามาเป็นอย่างดี แล้วเขาก็จะมีในเรื่องของตัวมุ้งลวดให้ ซึ่งกันแมลงนะครับเผื่อดึกๆแล้วนะครับ เราเปิดไฟอย่างเงี้ยครับก็จะมีแมลงเข้ามาได้ ก็จะปิดกันแมลงไว้ แต่ก็ยังให้ลมเนี่ยสามารถไหลโฟลว์เข้ามาได้นะครับ ในห้องนี้ครับเขาจะมีแอร์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่จองห้องนี้ก่อนนะครับ ได้ห้องใหญ่ด้วยแล้วก็ได้แอร์ไปอีก 1 ตัวด้วยนะครับ แล้วก็จะมีถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้แอร์เขาก็จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับ เพื่อที่จะประหยัดไฟด้วยนะครับ อันนี้ใครเลือกก่อนได้ห้องนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องที่ 2 กันต่อนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เลือกห้องแรกไม่ทัน ในส่วนของห้องที่2นะครับจะเป็นห้องที่มีพื้นที่ใช้สอยนะครับ อยู่ราวๆประมาณ 16 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งห้องนี้ครับก็มีแอร์ไม่น้อยหน้าห้องแรกเลยนะครับ แล้วก็มีตัวพัดลมระบายอากาศนะครับ และสำหรับห้องต่อไปจะเป็นห้องที่ 3 ครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ ห้องที่ 3 บ้านหลังนี้ก็จะมีพื้นที่เท่ากับห้องที่ 2 เลย ก็คือพื้นที่ 16 ตารางเมตรครับ แล้วก็จะมีของแถมให้เช่นเคยครับ ทั้งแอร์ทั้งพัดลมระบายอากาศนะครับสำหรับใครที่เลือกห้องแรกห้อง 2 ไม่ทัน ยังมีห้องที่ 3 ไว้สำหรับการสำรองอีกนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องถัดไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ตอนนี้ออกมายืนที่ตรงห้องโถงด้านกลางก่อนนะครับ เพราะว่าห้องถัดไปเนี่ยเราจะมีประตูลับที่ไม่ลับด้วย ลับไม่ลับยังไง ตามเข้ามาชมกันครับ ในห้องด้านหลังเนี่ยครับเราสามารถที่จะเปิดประตูผ่านเข้ามานะครับ แล้วก็จะเจอลักษณะของห้องโถงใหญ่ๆโล่งๆก่อนเลยนะครับ ซึ่งห้องโถงเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นห้องที่เราสามารถใช้เป็นห้องแต่งตัว walk in closet นะครับเป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้เลยนะครับ มีตัว มีตู้เสื้อผ้าเท่าไหร่นะครับเอามาไว้ในห้องนี้ให้หมดเลยในห้องนอนของเราจะได้ดูใหญ่แล้วก็ดูโล่งนะครับเพราะว่าห้องเนี่ยเขาออกแบบมาไว้สำหรับการที่ให้คนเอาพวกตู้เสื้อผ้าต่างๆเนี่ยมาใช้ในส่วนนี้นะครับจะได้เหลือพื้นที่ในห้องนอนเยอะนะครับและในส่วนของบริเวณห้องโถงด้านหลังเนี่ยครับก็จะมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยมีให้ถึง2ห้องเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แต่ละห้องเนี่ยจะมีขนาดพื้นที่ใช้สอยเนี่ยอยู่ราวประมาณ6ตารางเมตรนะครับซึ่งเขาก็แยกโซนเปียกและโซนแห้งเอาไว้ให้นะครับโดยที่ทั้งสองห้องเนี่ยจะมีความแตกต่างในเรื่องที่ว่าห้องหนึ่งครับจะมีพื้นที่ที่สามารถใช้ฝักบัวได้ส่วนอีกหนึ่งห้องนะครับจะเป็นพื้นที่ที่มีอ่างน้ำอยู่ภายในครับไว้สำหรับใครที่ชอบการตักน้ำอาบนะครับไม่ต้องใช้ฝักบัวก็ถือว่าออกแบบมาตอบโจทย์สำหรับ2คน2แบบเลยนะครับผมกับห้องน้ำแล้วเนี่ยก็จะมีประตูอีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับโดยที่ประตูอีกชั้นหนึ่งนะครับจะเปิดมาแล้วก็มาอยู่ด้านท้ายสุดของตัวบ้านนะครับซึ่งด้านท้ายสุดของตัวบ้านเนี่ยก็จะเจออีกห้องหนึ่งที่กว้างมากๆเลยนะครับซึ่งระยะความกว้างเนี่ยจะอยู่ราวประมาณสัก3เมตรครึ่งถึง4เมตรนะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยอยู่10เมตรในส่วนเนี่ยก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะใช้พื้นที่เป็นพื้นที่ส่วนครัวเอาไว้สำหรับทำครัวหรือว่าเป็นพื้นที่ซักล้างได้นะครับซึ่งห้องด้วยความที่เขามีขนาดกว้างและยาวมากๆเนี่ยเราสามารถที่จะทำห้องกั้นแบ่งเพิ่มได้ในภายหลังนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับใครที่อยากจะมาออกแบบเพิ่มเติมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับและในส่วนของประตูด้านหลังของบ้านหลังนี้นะครับก็จะมีพื้นที่ที่สามารถออกมานะครับแล้วก็มาสู่ตรงบริเวณที่เชื่อมต่อกับตัวศาลาอเนกประสงค์นี้นะครับผมอันเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับและบ้านหลังเนี้ยมีคนอยู่เยอะขนาดนี้ห้องเยอะขนาดนี้นะครับกลัวจะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับหายห่วงได้ครับมีแท้งสำรองน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีปั๊มน้ำด้วยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าแท้งเนี่ยยังไม่พอนะครับเราอยากจะเก็บเอาไว้ใช้นานๆหลายๆสัปดาห์นะครับก็ให้ไปเพิ่มแท้งอีกสักใบหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับในส่วนของตัวบ้านแล้วก็ตัวศาลาอเนกประสงค์ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยครับเฉพาะตัวบ้าน240ตารางเมตรตัวศาลาอเนกประสงค์240ตารางเมตรภายใต้พื้นที่ใช้สอย ใต้หลังคานี้นะครับก็จะมีอยู่ราวประมาณเกือบๆ500ประมาณ500กว่าตารางเมตรแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับพื้นที่ที่มีส่วนบ้านกับส่วนหน้าบ้านเนี่ยจะอยู่ในส่วนของพื้นที่ประมาณราวๆ2ไร่นะครับแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ด้านหลังนะครับพื้นที่ด้านหลังเนี่ยจะเป็นที่ดินโล่งๆอยู่ณตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณที่มองเห็นนะครับจะเป็นพื้นที่อยู่ราวๆประมาณสัก8ไร่นะครับซึ่ง8ไร่เนี่ยตอนเนี่ยปัจจุบันเขาปล่อยให้ผู้เช่าครับมาเช่าปลูกมันนะครับก็เขาวางแผนไว้ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าฝนเนี่ยจะเตรียมปักอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็ ทำการพัฒนาดินไปแล้วเดี๋ยวก็จะเอาปุ๋ยมาลงนะครับโดยที่ผู้เช่าเนี่ยเขาจะเช่าเป็นรายปีนะครับต่อปีโดยที่ต่อปีเนี่ยเขาจะจ่ายนะครับต่อไร่เนี่ยก็คือ 1,000 บาทนะครับ8ไร่เขาจะจ่ายอยู่ที่ราวประมาณปีละ 8,000 บาทนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับดีกว่าปล่อยที่ดินเอาไว้ให้รกร้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามีที่ดินที่ปล่อยเอาไว้รกร้างหรือว่าเป็นที่ดินที่ มีที่อยู่อาศัยเนี่ยมันจะเสียภาษีแพงกว่าที่ดินเกษตรนะครับแต่ว่าเรามีพื้นที่ที่คนมาทำเกษตรนะครับเราได้รายได้ด้วยแล้วก็ประหยัดค่าภาษีไปได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าตลาดแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับลักษณะของรูปแปลงเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับตัวเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดครับซื้อขายได้สบายๆนะครับมีพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย10 ไร่มีถนนด้านหน้าเป็นถนนลาดยางส่วนด้านท้ายเนี่ยก็จะมีถนนที่เป็นถนนทางสาธารณะที่เขาวิ่งเข้ากันในไร่นะครับโดยที่ราคาขายเหมายกแปลงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ5,500,000นะครับอย่าเพิ่งตกใจกับราคานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีคิดกันดีกว่าราคาทั้งหมด 5,500,000เนี่ยเขาพร้อมค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยกรณีสมมุติว่าถ้าเราลองแยกตัวบ้านดูนะครับสมมุติว่าตัวบ้านเนี่ยมูลค่าประมาณสัก 1.5 ล้านเราจะเหลือค่าที่ดินเนี่ยอยู่ราวประมาณ4 ล้านใช่ไหมครับ10 ไร่ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยเราจ่ายค่าที่ดินเพียงแค่ไร่ละ 400,000 บาทเท่านั้นนะครับมีพื้นที่ที่ติดกับถนนลาดยางแล้วปล่อยให้คนเช่าทำการเกษตรแถมยังอยู่ใกล้นะครับกับพวกเขตชุมชนต่างๆนะครับในรัศมี1 กิโลมีเพื่อนบ้านมีโรงเรียนมีสถานที่ราชการหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับเราจะมีโรงพยาบาลใหญ่ของจอมบึงนะครับก็คือโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชห่างจากเราเนี่ยเพียงแค่7 กิโลครึ่งเท่านั้นนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเข้าตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ราชการต่างๆมีแบงค์นะครับการเงินการธนาคารนะครับระยะทางเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณ11 กิโลเมตรเท่านั้นคุณเดินทางเนี่ยอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน10 นาทีนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมาดูที่ดินผืนนี้แล้วจะต้องเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับผมว่าจากที่ขนส่งสายใต้ใหม่นะครับระยะการเดินทางเนี่ยก็จะอยู่ราวๆประมาณสัก110 กิโลเมตร2 ชั่วโมงเนี่ยมาถึงแล้วนะครับถือว่าโอเคเลยบ้านหลังนี้ครับจะตั้งอยู่ในเขตของตำบลน้ำพุอำเภอเมืองราชบุรีจังหวัดราชบุรีคุณอยากเข้าตัวเมืองราชบุรีเดินทาง 15-20 นาทีเนี่ยถึงแล้วนะครับถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยอยู่ในราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับหากใครที่สนใจนะครับลองติดต่อเข้ามาชมนะครับอ้ออีกเรื่องหนึ่งครับคุณอาจจะกังวลในเรื่องของผู้เช่าปลูกมันอยู่นะครับอันนี้สบายใจได้ครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมาทำเองนะครับผู้เช่าปลูกมันเนี่ยเขาเช่ารายปีครับเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาครับจะให้เขายกเลิกก็ได้หรือคุณอยากจะให้เขาเช่าต่อในช่วงจังหวะที่คุณยังไม่มาอยู่นะครับให้เขาช่วยดูแลที่ดินไป ก็ได้นะครับ ผมถือว่ามันเป็นจังหวะที่ดีมากๆ เพราะว่าราคาที่ดินในแต่ละปีเนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าที่ดินแปลงนี้นะครับสามารถทำประโยชน์ให้กับคุณได้ สามารถที่จะซื้อเก็บได้ ผมอยากให้ลองนัดเข้ามาชมครับทำเลดีๆแบบนี้ติดถนนลาดยาง ด้านหน้าเนี่ยเหลือพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับ ที่คุณสามารถจะทำอะไรก็ได้ อยากจะปลูกต้นไม้ขายเอาต้นไม้มาวางหน้าบ้านนะครับ โชว์ให้ชาวบ้านที่ผ่านไปผ่านมา หรือว่าจะทำจุดขายในออนไลน์ก็ได้นะครับผมคนที่สนใจติดต่อกับทางด้านเราทีมงานทำเลดี ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนะครับส่วนวันนี้ผมนัชนนท์และทีมงานทำเลดีจากลาแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Lost in your eyes.